Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่ผมใน SOLAYE ONLY เช่นเคยว้าว <laughs> นะ คลิปนี้นะครับก็จะไปลงหอคอยหุบเหวลึกลับชั้นที่ ยี่สิบ ชั้นที่ สิบเก้า เนี่ยผมไปลงใน stream ละ แล้วก็ชั้นที่ สิบเก้า เนี่ยมันไม่ค่อยยากนะครับ ผมคิดว่าผมผมไม่จำเป็นต้องเอามาลงละ ชั้น ยี่สิบน่ะอาจจะเป็นปัญหานิดนึง นิดนึง ขอคำว่านิดนึงนะครับ ศัตรูตัวแรกที่เราเจอเนี่ยคือยูชินครับ skill ที่เป็นปัญหาเนี่ยเป็น skill เพิ่ม cooldown อมตะสอง turn พี่ดามจะมี skill ติดใบ้อ่า อุซ่งจะมีการเพิ่ม cooldown แล้วก็ skill stun อันนี้การห้าเป้าหมายครับ อันนี้ก็อมตะสาม turn จะมีสถานะอยู่สองสถานะ stun กับติดใบ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดวางอัศวินประเภทโจมตีลงทีมหนึ่งตัว มีโล่กี่ตัววะ อ่ายูชิน โหมีแทบทุกตัวครับมีแค่โซฮีที่ไม่มีโล่ครับ อืม เอาใครไปดีว่า ธาตุไฟธาตุโจมตีใช่ปะ จริงๆเอาใครไปก็ได้นะ ทะลุบัฟธาตุไฟมีไหมเนี่ย มีแต่แบ็คโรดอะ เอาใคร ผมขอเอาใครไปกินฮิตได้ไหม อ่า เอาใครไปกินฮิตแล้วมีตัวฮิตแค่ตัวเดียวครับ เอ๊ไม่ไม่ดีมั้ง ไม่คิดพลังป้องกันของเป้าหมาย มีผลทะลุบัฟด้วย เดี๋ยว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 ขอดูตัวก่อน เอาริโป้ดีกว่าอ่าเอาริโป้ไปแกว่ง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 ให้มันตายตายกันเลย นะ แล้วก็ใครอีกดีเพิ่มพลังโจมตีให้กับริโป้หน่อยไอรีนไหม ใช้ไปอย่างวะอ่ะยังไม่ใช้ด้วย ขอมาใช้เลยละกันไอรีน แล้วก็ลดพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามใช่ปะ เอาใครมาลดดีวะอลิสใช้ไปหรือยังเอ่ย ใช้ไปแล้วครับอลิส สังเกตนะครับอ่าผมจะใช้อลิสด้วยถ้าเกิดตรงโหมดนี้นะครับ เอาแบ็กโรดมาแล้วกันเอาแบ็กโรดมา อยากเอาตัว boost damage อีกอะผมกลัวมันไม่แรงครับ แต่ boost damage ก็หมดแล้ว อืม คามงคาม่าก็ใช้ไปแล้ว จุดอ่อนก็ไม่ต้องครับ คาม่ายังไม่ใช้นี่หว่า งั้นใช้คาม่าไปเลยละกัน แล้วก็กัน skill ใช่ไหม กันสถานะครับ มีไหมเอ่ย เอลิเซียใช้ไปแล้ว สไป สไปอยู่ไหนวะ สไปก็ใช้ไปแล้ว พรุ่งนี้ถึงจะใช้ได้ อืม เอาไงเดีย เอาลูซี่ไปละกัน เอาลูซี่ไปล้าง buff ครับ
เธอลองเต้นตามฉันสิ แบบ
เธอลองเต้นตามฉันสิแบบนี้ไง เสียงแม่งโคตรฟุ้งฟริ้ง อ่ะ เอาไปอย่างนี้แหละ น่าจะ work นะครับ ชนะการต่อสู้ภายในสามนาที จัดวางอัศวินประเภทโจมตี เราก็จะเอาใครเอ่ย เอาคาม่าเก็บฮิตของพีดำก่อน พีดำมิโร่กี่ครั้งวะ สามครั้งนะครับ ก็น่าจะได้นะ เอาไอรินกระโดดแทงไปก่อนแล้วกัน หรือว่าเอาคาม่าดีวะ เออ สักอย่างแหละ ป่ะ let's go ครับ ผมกลัวว่าลูซี่จะตายนะตอนเนี้ย มีลางสังหรณ์ว่าลูซี่จะตาย อ่ะ พี่ดามครับ ติดสถานะไว้เนี่ย อ้าวไม่ติดสักตัวครับ ไม่เป็นไร เฮ้ยผมผมลืมเพิ่ม cooldown ว่ะ ชิบหายแน่ครับ รีบเก็บก่อนเด้ อือหือ เก็บไม่ได้ด้วย โอ้ถึกว่ะ เฮ้ย มันถึกกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย อ่า สวยเลยครับ งานนี้ไม่สวยแล้วครับท่านผู้ชม อือหือ จบไม่สวยแน่ครับ โอ้โห แรงตามเลือดครับ skill นี้ โคตรแรง เอ้า skill ผมไม่มาครับ อือหือ เกือบจุ้งฮิวก่อนดิ ฮิวก่อนเดี๋ยวตาย โอ้โห มีจุ้งเลย มันถึกเว้ย นี่ขนาดเอาไอรินกับ กับคาม่ามาแล้วเนี่ย อือหือ ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม โอ้ย ตายไหมลูลูซี่ อย่าเพิ่งตาย
น่ารำคาญจัง
แบ็กโหลดครับ โอ้โห มาเป็นชุดๆ มาเป็นเสื้อมาเป็นกางเกงเลย อือหือ เก็บอยู่ชิ้นได้ไหมอือหือไม่ตายด้วย เอ้ยมันโหดเวอร์ชันนี้ ชั้นนี้ประมาทไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม อือหือมันโหดจริงๆอ่ะเก็บอันนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ อ่าหายถึกเว้ย โอ้คาม่าครับผมต้องเคลียร์อีนี่ก่อนอันตรายครับ จำเป็นต้องออก skill ครับ เอ้ย จะผ่านไหมเนี่ยลูก เร่ง turn ไปเลยครับเอาโล่ของพวกมันออกครับ อ่าสิดีครับ skill นี้ ไม่ไม่อ่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เอาโล่เอาเอามาตะออกไปก่อน โอเค อุ้ยดีไม่โดนไอรีน เอาเอา skill ออกไม่ทันโคตรจะเซ็ง อ่ะไม่เป็นไร คิดอ่าคิดซะว่าเคลียร์โล่ของพี่ดำครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับแบกรถยังไงครับ อือหือไม่โดนยูชิน บัดซบที่สุด เอ้ยพี่โดนยูชินวะนั่นไงกูว่าแล้ว อือหือไม่โดนยูชิน โอ้โหแม่งครับอยู่ตั้งตั้งหลายตัวมันยังตีอ้อมยูชินอีก เออเออหือไม่โดนยูชิน เออสักตัวก็ยังดี เออ แม่งเมื่อกี้ไม่โดนชินเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ ขอให้มันติดเลือดไหลหน่อยอ่า โอ้เมื่อกี้เกมกูเกือบล่มอ่ะ อือหือยังไงยังไงยังไงยังมีคาม่า boost damage อยู่ เหลือนางตัวเดียวแล้ว นางอะไรเป็นผู้ชาย โอ้โห เอาสิครับ ยังได้อยู่เว้ยเอ้ยเกือบไม่ผ่านครับ โอ้ยลูซี่มาไม่ได้ทำแมวอะไรเลย มาทำไม นะ โอ้ยมีหน้าเอาลูซี่มาเลยกูตีไม่เข้าเลยทีเดียว ชั้นต่อไปครับห้าสิบรูบี้คือเมื่อกี้ผมว่า โอ้โห มันค่อนข้างจะถึกนะ จัดว่าถึกเลยทีเดียว เพอเพอผมว่าเล่นทีมถึกยังจะดีกว่าอีกอ่ะเพราะว่าอะไรครับเพราะเมื่อกี้ผมไม่มีตัวลดเกาะเลยนะครับใช่ไหม อย่างอลิสเนี่ยก็ผมผมก็ไม่ได้ใช้นะครับเมื่อกี้เขาใช้ไม่ได้แต่จริงๆมีอีกตัวหนึ่งคือเซราใช่ไหม เซราลดอะไรวะ อ่าเนี่ยเซราครับ มีลดพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนของเซราหน่อยดีกว่าวะจะได้เผื่อเอาไว้ใช้ในหุบเหวลึกลับแบบนี้ ให้มันใช้ skill นี้เข้าใจปะอ่า ประมาณนั้น โอเคครับทุกคนก็ระวังตัวกันไว้ดีครับสำหรับชั้นที่ ยี่สิบ มันค่อนข้างจะถึกเลย มันไม่ได้บางเลยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เอาเจอกันชั้นต่อไปครับ see you again คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。